เนี่ยครับบ้านที่ไม่ได้ต่อเติมข้างหน้า ไม่มีพื้นอะไรนี่คือแบบเดิมๆ original พูดง่ายๆนะครับ ร้อนแดดณขณะเวลานี้ก็คือ 11:30 น.ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการพลีโน่บางนาเทพารักษ์นะครับ เราจะพาไปดูผลงานที่ทางอิสระก่อสร้างได้ทำในโครงการนี้นะครับ จะดูแล้วจะเหมือนกับทาวน์โฮมทั่วไปแต่ขอบอกว่าหลังนี้พิเศษตรงที่พื้นที่ด้านหลังจะกว้างขวางเบิ้มๆใหญ่กว่าทาวน์โฮมปกตินะครับ เรามาชมกันครับ ตอนนี้เราก็มาดูในส่วนของโรงรถนะครับ ทางลูกค้าให้เราจัดเตรียมปูกระเบื้องให้สวยงามเรียบร้อยนะครับก็เลยออกมาเป็นลักษณะรูปแบบนี้ลูกค้าเป็นคนจัดหากระเบื้องมาให้ทางเรานะครับแล้วก็ในส่วนของวัสดุหลังคาตัวนี้ก็จะเป็น Metal Sheet PU Foam บ้านหลังนี้ตั้งเสา 4 จุดนะครับเพื่อที่จะไม่เอาตัวของหลังคาไปฝากกับตัวบ้านวางบนเสาทางข้างหลังนะครับแล้วก็ส่วนของข้างหน้านะครับเป็นไปตามกฎระเบียบของทางนิติหมู่บ้านนี้ที่แจ้งเรามาครับซึ่งต้องบอกว่าในส่วนนี้ไม่ได้มีการลงเข็มอะไรเพิ่มเติมนะครับเราปูพื้นบนพื้นเดิมของโครงการเลยแล้วก็ตั้งเสาบนพื้นของโครงการเลยนะครับที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือทุกอย่างอยู่บนพื้นก็พูดง่ายเป็น on ground ไปเลยครับเราก็ปูตามพื้นที่นี้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของวัสดุหลังคาบ้านหลังนี้ก็ใช้เป็นในส่วนของ Metal Sheet PU Foam นะครับก็จะเห็นว่ามีการติดไฟ 2 จุดนะครับแล้วก็มีเสาตกแต่งอยู่ทางด้านหน้านะครับและในส่วนของวัสดุ Metal Sheet PU Foam ซึ่งมันเป็นวัสดุเบาอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เพิ่มภาระน้ำหนักอะไรมากกับส่วนของพื้นเดิมนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งที่สำคัญที่ทางเราทำให้ทุกหลังทุกบ้านนะครับก็คือในส่วนของ ตัวตีนเสานี้เห็นไหมครับจะมีการปูกระเบื้องนะครับถ้าเป็นบ้านไหนที่ไม่มีการปูกระเบื้องเราก็จะหล่อปูนตีนเสาขึ้นมาให้เพื่อป้องกันเวลาล้างพื้นหรือมีเวลามีน้ำมีอะไรมาขังอยู่ตรงนี้ก็จะไม่ไปโดนกระทบที่เหล็กนะครับและที่สำคัญคือมันป้องกันการเกิดสนิมกัดกร่อนอะไรที่ระยะเวลานานๆไปมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของหลังบ้าน ซึ่งโจทย์ของลูกค้าหลังนี้ก็คือให้เราทำส่วนต่อเติม ซึ่งปกติเนี่ยพื้นที่เดิมเนี่ยครับที่เป็นปูนที่มีเข็มของตัวบ้านอยู่แค่แนวนี้นะครับ ตรงนี้เลย แล้วส่วนนี้ที่ยื่นออกไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนของดินเป็นทรายเป็นพื้นปกตินะครับ ก็เลยมาให้เราดูแบบให้ว่าจะทำไงให้แข็งแรงเพื่อที่เขาจะต่อเติมครัวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลงเข็มไมโครพาย2ต้น แต่ไม่ใช่แค่เข็มนะครับ มันจะต้องมีในเรื่องของคาน มีเรื่องของ footing ไว้รับน้ำหนักนะครับ กับส่วนของที่เราจะต่อเติมใหม่ ที่ คุณผู้ชมเห็นเนี่ย3ด้านนี้อันนี้ไม่ใช่กำแพงรั้วบ้านเดิมนะครับ เป็นก่อผนังที่เราทำขึ้นมาใหม่ ซึ่งผนังที่เราก่อใหม่ขึ้นมานี้ จะไม่ส่งผลกระทบกับโครงสร้างเดิมของตัวบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องแตกร้าวไม่ว่าจะเรื่องของการขยับทั้งสิ้น เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับส่วนของโครงสร้างเดิม และทางเราก็ได้มีการปูกระเบื้องให้กับลูกค้านะครับ อย่างลายที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือลูกค้าจัดหาเตรียมมาให้เรา เราก็ปูให้ตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็ในส่วนของเคาน์เตอร์ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเราก่อขึ้นมาใหม่ตามแบบที่ลูกค้าส่งมาให้ในตอนที่เริ่มงานนะครับ ก็จะมีดีไซน์มีในเรื่องของตู้แขวนนะครับ มีในเรื่องของตัวดูดควันนะครับ ทุกอย่างเลย แล้วก็ซิงค์พวกนี้ลูกค้าออกแบบมาให้หมด แต่ที่คุณผู้ชมจะเห็นอย่างนี้ก็คือทำไมตรงช่องแก๊สมันสูงขึ้นมาอะไร ตรงนี้ไม่ใช่แก๊สนะครับ เพราะบ้านหลังนี้ลูกค้าใช้เป็นเตาแก๊สไฟฟ้า ซึ่งเตาแก๊สไฟฟ้าที่สำคัญก็คือไฟฟ้านี่มันใช้พลังงานสูง จะใช้ไฟปกติที่เคยเดินไม่ได้ เราเลยแนะนำลูกค้าว่าให้เดินจากไฟเมนตัวบ้าน โดยใช้สายไฟเบอร์ใหญ่กว่าปกติ กว่ามาตรฐานปกติ เพื่อ control ตัวนี้และใช้งานได้โดยมีประสิทธิภาพสูง เพราะเราต่อตรงไปที่ตู้เมนบอร์ดของบ้านเดิม มีใส่เบรกเกอร์เพิ่มเติมให้ ไม่ใช่เห็นง่ายๆ สวยๆอย่างนี้แล้วมันจะทำออกมาได้โดยที่แค่มาวางแล้วก็เสียบปลั๊กเลยไม่ใช่ครับ และสำหรับในส่วนของ top หินนี้ลูกค้าก็จัดหามาให้เราก็ทำการวางและปูให้ดูเรียบร้อยสวยงามนะครับ ก็จะออกมาลักษณะนี้พร้อมทั้งมีการปูตรงในส่วนของผนังเหนือเคาน์เตอร์มาเพื่อป้องกันการเลอะเทอะทำความสะอาดง่ายนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ตัวนี้ก็คือตัว hood ดูดควันนะครับ แต่จะเห็นนิดนึงว่าข้างบนนี้ดูทำไมไม่มันช่างทำให้มันสูงขึ้นไปเลยได้ไหมมันจะได้ดูเนียนไปข้างบน คุณผู้ชมลองนึกดูนะครับว่าในส่วนของเวลาเราทำกับข้าวผัดแกงทอดควันขโมงโฉงเฉง แต่เครื่องดูดควันเนี่ยถ้าติดไม่ได้ระยะมันก็จะไม่มี ความแรงในการดูดได้ เช่นกัน ในการทำงานทุกครั้งเราเปิดดูแมนนวลหรือที่เรียกว่าคู่มือของตัวดูดควันนะครับว่าต้องมีระยะความสูงห่างเท่าไหร่ประสิทธิภาพถึงดีที่สุดอย่างที่เห็นอยู่เนี้ยมันดูเหมือนไม่สวยงามลูกค้าก็ถามกันว่าขยับขึ้นไปอีกได้ไหมเราบอกขยับขึ้นไปได้แต่เรื่องของประสิทธิภาพในการดูดมันจะไม่ดีพอการทำกับข้าวต่างๆมันก็จะดูเหมือนกับว่าดูดแล้วไม่ได้ประสิทธิภาพนอกจากเรื่องของความสวยงามแล้วเราคำนึงถึงการใช้งานและความปลอดภัยมาก่อนนะครับสวยงามเราจะแนะนำลูกค้าอีกทีหนึ่งและที่เห็นอยู่นี้อ้าวแล้วมันไม่มีตัวออกไปที่หลังคาแล้วออกไปทางไหนเผอิญทาวน์โฮมหลังนี้เป็นพื้นที่พิเศษพื้นที่เยอะนะครับก็เลยทำให้สามารถเราเว้นระยะไว้ได้และทำให้ตัวระบายอากาศเนี่ยอยู่ที่ด้านหลังตัวนี้เลยนะครับมีระบายอากาศเรียบร้อยทางเราไม่ได้ลืมนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับตู้แขวนตัวนี้เราก็จัดวางในตำแหน่งที่ สวยงามพอลูกค้าก็ถามกันว่าจะติดตรงไหนดีเราบอกเดี๋ยวเราทำให้ตามตำแหน่งตามความสวยงามและการใช้งานจริงที่ลูกค้าต้องได้ใช้งานเพราะว่าติดสูงกันไปก็หยิบไม่สะดวกเนี่ยครับสมมุตินะครับเราจะล้างชามอะไรเงี้ยเหมือนผมล้างมือหรือล้างชามอะไรหยิบชามมาวางนี้พอผึ่งเสร็จเราก็หยิบชามตรงนี้มาเปิดตู้ใส่ได้เลยดูสะดวกสบายนะครับแล้วก็ในส่วนของวัสดุของหลังคาลูกค้าบ้านหลังนี้เลือกใช้เป็น Metal Sheet PU Foam นะครับฉนวนจะเป็นตัวสีขาวดูโปร่งโล่งนะครับตัดเข้ากับโครงของหลังคาดูสวยงามเป็นชิ้นเดียวกันนะครับเนี่ยครับระบบแสงสว่างเราก็เดินท่อร้อยสายให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาถึงในส่วนของผนังเนื่องจากนี้เป็นการก่อผนังใหม่ก็สามารถจะเอาปลั๊กนี่เข้าไปอยู่ภายในของผนังได้เลยสวยงามโดยการเดินตามจุดพวกนี้เลยครับแล้วก็มีปลั๊กไฟนะครับที่จะเห็นอย่างนี้2จุดเอาไว้ใช้งานได้ในการจัดเตรียมอาหารหรือจะวางไมโครเวฟอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ออกมาในส่วนของที่ลูกค้าแบ่งแยกประตูนี้ที่เห็นนี่นะครับกั้นเอาไว้เป็นส่วนของซักล้างนะครับแล้วก็วางแท้งน้ำ และในส่วนของช่องแสงตรงนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นไฟเบอร์กลาส แบบขุ่นนะครับก็จะมีแสงลงมาได้แล้วก็ดูโปร่งนะครับโล่งนะครับเผื่อไว้ทำงานอะไรนิดๆหน่อยๆได้ด้วยตรงนี้นะครับ และนี่นะครับก็คือการเชื่อมต่อระหว่างภายในกับภายนอกได้อย่างลงตัวและที่สำคัญ อันนี้ไม่ใช่มากับโครงการนะครับ ประตูนี้เราทำให้ขึ้นมาใหม่ของเดิมตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นประตูผลักเปิดออกไป ข้างหลังห้องตรงนี้ก็จะมีวงกบประตูมีแนวคาน เราได้เปลี่ยนแปลงตรงนี้ใหม่เชื่อมต่อ ให้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านนะครับอย่างที่บอกนะครับอิสระทางความคิดอิสระสร้างให้อิสระก่อสร้างนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างงานทาวน์โฮมพื้นที่หลังใหญ่เบิ่มๆเรียกอย่างนี้ดีกว่าครับนะครับก็จะเห็นว่ามีพื้นที่เยอะข้างหลังที่เห็นเนี่ยก็ประมาณ20 ตารางเมตรนะครับโดยประมาณซึ่งจะมากกว่าทาวน์โฮมปกติท่านผู้ชมท่านใดสนใจรูปแบบลักษณะงานแบบนี้ติดต่อเรามาได้ที่เพจนะครับที่เบอร์นะครับที่ LINE นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราเข้าสำรวจหน้างานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรามีทีมงานเป็นของเราเองนะครับไม่มีการตัดทรัพย์ตัดปัญหาเรื่องการเทงานและนี่ก็คือผลงานที่พามาชมนะครับอย่าลืมอิสระทางความคิดอิสระสร้างให้อิสระก่อสร้างขอบคุณครับ